มากินข้าวแลงครับ คนบ้านท่งพี่น้อง นี่
มากินข้าวค่ะ ใส่ หม้ออยู่ไหน
หม้อไม่มี หม้อไม่มี หม้อเข้าคอกแล้ว
ก็ส่วนใส่ก็เอาโลด เอาละ กินข้าวไว้
มากินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้
ข้าวแลงพี่น้อง
อู้ ซุปหน่อไม้ ซุปบักมี่ แค่ว่ากินข้าวเจ้า
นี่เลยข้าวเหนียว เอา ยื้อเอา
เดี๋ยวไปลาบหมูกัน
นี่มื้อแลงกินข้าวเจ้า
โอ้ย ยายบ่เห็นหุงว่ะ
กินบ่เอา
นี่เนี่ย เดี๋ยวมันตกเด้อ
ลาบหมูให้ป้านวลแป๊บนึง
20 บาทมาให้หลายแท้ ซื้อบักมี่ก็ได้เนาะ
เจ้าจันทร์นะ
เนี่ย เป็นบ่ 20 บาท
เจ้าจันทร์
มีแล้วเอง มีให้โตเอง
เขาเจ้าอันนั้นเด้
มีแต่หน่วย มีแต่หน่วยของงามๆเนี่ย
เขาเจ้าอันต้มเอง อันนั้นอยู่สวนเขาเจ้า
มีแต่หน่วยตัวออเตะเอะ เน่ เน่
ไม่ทำค่ะ ไม่ต้องไปกด ไม่เอาค่ะ
ไม่เดียวสำหรับมา
โอ้ย บ่ได้กี้ อีแม่เรากี้ อย่าเน่ เน่
เน่ เน่
นั่นพ่อมาแล้ว พ่อสิตี
อุ้ย อุ้ย ผู้ใดมา เป๊ะ ผู้ใดมา เวทมาแล้ว เวทมาแล้ว
เวท เวท
เอ้า เวทมา
เวทมาแล้ว
ลุงเวทเอ้ย มาเอาเน่ๆ เด้อลุงเวท
มาหาคนให้เด้อ ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้
เวท หันนะเวท
ซุปบักมี่ มีแต่ความ
นี่รายการซุป
ก็รายการซุป
บ่แม่นไข่ บักมี่
ผัก
มันเห็นในบักมี่ไหม
หมากขนุน กินอย่าเรียกบักมี่
ไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ไข่ค่ะ
เผ็ด รู้จักบ่ว่ามันเผ็ด
หมากเผ็ด
เอา รถข่อยมาอันแล่นล้อออกอยู่หั่นนะ น้าปัญญาทักนะ รถอันซาเล้ง
รถไฟฟ้า
เออ นี่หนีบไอ้เลดอยู่กลางถนน
นั่นแหละ มันบ่อยากมา มันไห้ มันฮ้องหลาย
มันอยากไปตอนนั้นยังไงล่ะ
มันอยากไปไหนไหม ขี่อันรถจักรยานอันแบบของอีแม่แหม ไปอันแต่แม่ใด จักรยานนั่นมีสามล้อน่ะ บ่อยากลงบาดนี้
เย่เขามาส่ง
จนเขามาส่งฮอดพี่ ฮอดทางโค้งพี่ นี่
จบจบ
เฮ้ย เนี่ย เจ้าของเบิดจะบ่
นี่ทำบ่ได้ขัว อยู่ฝาเขียว อยู่กับตาก็เลยอยู่กันกระซ่านั่นล่ะ ฝาเขียว
ไม่ ไม่ วันนี้
ปลูกฝาเขียวน่ะ ฮะ เห็นปะ เอ๊ะ บ่ได้ตักออกมาอีก
เอิ้นไอ้ไม้แล้ว ไอ้ไม้นำไปหาฮอดร้านค้า ไอ้ไม้ก็อยากเล่นนำ
เห็นแล้วบ่
ตก ตก
มันสิตก
เออ ป้า
นั่น
ลูกเจ้ากดกล้องหรือเปล่าบ่เฮ้ย
เพิ่นบ่บอกยาก
หมกปลาหยังน่ะ
หมกปลาอีหยัง
พ่อ พ่อ
พ่อ
แม่
จ๋า
เอ้า
แม่
จ๋า
อ้วนน่ะ ลาบหมูพี่น้อง
แม่
ตัวไหนลาบเองเลยเนี่ย
แม่
ข้าวคั่วบ่ได้คั่ว
แซ่บบ่
จ๋า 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 อย่าเว้ามาก ไปกินข้าวไป
อันนี้ผักกระถินใหญ่
แซ่บบ่ ขอยบ่ได้ซิมเด้
ผักกระถินใหญ่
จางแล้วป้านวล เอายัง
พอแล้ว
ยังอิ่มไหม
ฮะ
พอแล้ว
มันยังอิ่มเร็วดิ
บ่ มันก็กินหน่อย
น้องเน่ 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 เอ้ เก่งมากค่ะ
เรามาจะใส่บน
เก่งมากค่ะ
อันนั้นไม่จะซื้อเขาว่า
บ่ มาใหม่เฮาเปลี่ยน
วันนี้ วันนี้เหรอ ตามกว้าง
เขาเอง
ระวังมันจะร่วงนะ
จบ ขาไม่เป่า
มาฟังดอกเฮ้ย ปล่อยเลย
ขาไม่เป่าแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ เฮ้ย เฮ้ย ย่านปะ
หอมความเป็นหัว
งานบ่ทัน งานบ่ทันหมู่
เผ็ด
ไปเก็บเห็ดที่มื้ออื่นน่ะ
จ้ะ
เจ้าฝนตกสิได้ไปอยู่บ่
จ้ะ ฝนตกก็บ่ไป
นี่ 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 นี่
น้ำมันนี่ พี่ พี่ เอาแก้วมา
เอาแก้วให้ลุงตักให้นะ
เอา
ให้น้ำลุง
ขอบคุณค่ะ
ว่าจะให้ไหน
ผู้จักขอน้ำกินเป็นอะไรเด้อ
หิวน้ำมันสิบอกเลยต้อง
น้ำกิน น้ำกินเห็นบ่
นั่งลงมา
นั่ง
บ่จำกับบ่นั่น แก้วบีมันแซ่บ
จ้ะเนาะ
จำแก้วบีใส่
โอ้ ของไปแล้วครับ
ปู ปู
เอา
ปู
มันน่ะไปลวก
ลวก ว่ามันกินดิบแซ่บ
บ่แม่น
นี่แม่
มาพี่น้อง
มาแต่ข้ามตู้เย็นเลย กินมาม่ามื้อเช้า หยอดอีหลี
ฉีดน้ำ
เออ
เขาเจ้าปลูกบ่
บ่ ผักข้ามผักก็มีแล้ว มันอยู่น้ำ
นี่นี่กดกล้อง
น้ำขึ้น
งามปานนี้น่ะ
มันอยู่น้ำ
ผักอันนี้มันมีคนไหนปลูก แล้วมีแต่ผักบุ้งจีนเท่านั้นเขาปลูกอ่ะ ผักอันนี้มีแต่เขาเก็บนำทาง
โอ้ มันไปเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้บ่
มันก็ไปใส่อ่ะ
มันจะแพกุ้งมัน
แพกุ้ง
มันจะเก็บมานำ
มันได้กุ้งมาขายมีแต่ตัวงาม
มันค่อยได้จ้ำ
ผมบ่
ขม
เนี่ย
แก้ว เอาฟางมากินบ่เนี่ย
บ่
บ่เหมือนอาหาร
บ่กินหรอบ่
เน่เน่
เน่เน่ หยุดลูก
อาหารมันเหมือน
เออ ไป ไป แอคชั่นแล้ว ไป
ไปย่างฝนมันตก
แอคชั่นแล้ว แอคชั่นแล้ว โอเค เก่งมากค่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เก่งมาก
อ๋อ เก่งมาก เก่งมาก ไปจุ๊บลุงใดก่อน ไปจุ๊บลุงใดก่อน กล้องไม่เห็น ไปจุ๊บลุงใดก่อนนะ จุ๊บก่อน
นอนกับอีลุงเด้อ มื้อแลงน่ะเด้อ อีลุงบ่มีหมู่เด้อ
โน โน
นอนผู้เดียวแล้ว พิมพ์บอกนะ
นอนกับอีลุงเด้อ ฮู้บ่
เอามันกินน้ำยัง
น้ำ
คอยลูกคอยหลานกิน เป็ดนอนกินกุ้งเนี่ย นอนจะก็ทางนี้เป็นไงเนาะ
อันนั้นนอนอยู่ในบ้านติ
เคยนอนนั่งเนาะ
มาฮะ ถ้ามันมีแนวเมืองมันก็สิมา
บ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ
ยังไงมันก็เข้าบ่ได้
นอนผู้หนึ่งนอนพี้ ผู้หนึ่งนอนพุ้น ยังไคอยู่เลย มันบ่ได้คิดนำเท่าไหร่
บ่มีไวไฟ บ่มีอินเทอร์เน็ต
มีแนวมันเล่น อีมามันก็เฮ็ดงานมันเนาะ ใหญ่แล้วก็ต้องได้เฮ็ดงานมัน
เจ้าของก็เคยนอนผู้เดียวเลยวัน ไม่ทนหลานมัน
กับข้าวมันบ้าน น้องเนเน่กินข้าวแล้ว เฮ้ย บ่แม่นเสียงรถเวทมะ โอ้ย อุ้ย
เวทบ่มาดอก เวทเขาก็ไปมื้อเช้านี่
ไปไม่ตก
มันสิตก มันสิตก ตกไปหั่นเลย
ว้าย เป็นเรื่องเลย เรื่องไม้มันอ่อน
เป่าน้ำพุ่นดิ
หัวหมดแล้วไฟ
ฮะ เห็นบ่ยาย
ตกใส่ดินของใครอยู่ดิ
เห็นบ่ยาย จะไปฟื้นโรงพยาบาล โรงพยาบาลสีบ่พอ ฟื้นร้อยเอ็ดพุ่น
ฟื้นร้อยเอ็ด มื้อเช้าเขาไปถามข่าวยายสัว ยายเป็นจังได๋แล้วว่าซั่น
ฟื้นบันดง ตีนบันดง
ยายเป็นจังได๋แล้ว
ฟื้นตีนบันดง
คนเก่าตายไปแล้ว คนใหม่มา หมดยิบหายมาซั่นเลย
โหดดิ
โอ้ย ยายสูเอ้ย มัน
หมดดิ
ข่อยถามมันว่าย่าเป็นยังไง อันตกลงใหม่ๆ ตาเหลือกตา
บ่ได้แล้ว ตายแล้ว
แล้วว่าตาย ตาย ตายจังได๋ก็ตายหั่น
ตาย
น้ำลายออกเนาะ ทิดไก่ว่า
เราอันนั้น อันแค้นพร้อม
มันจุกเนาะ
อยู่
แล้วจุก
กินข้าวแล้วมันแค้น
แล้วก็เลยหงาย
แค้นเขา
แล้วแค้นก่อน
โอ้ หนูจะ
แค้นเขา
บุกมันเลย
มันก็เลย
แค้นเขาเนาะ
กำมือหนังหวันหนังหวันมาจัง ดีใจจังอันนี้มาหนาแล้วบ่มีเลย โอ้ ลูก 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 ลูก
โอ้ย มันใส่เรื่องบ่
เลยไปนั่น แทนแม่นลาวบ่ฟื้น
หยัง อุ้ย สอกแล้วนี่
ถ้าแม่นบ่ฟื้นก็แม่นเขาทางทอแต่มื้อคือมื้อนั่นล่ะ
เอ้า บัดนี้นี่พอมื้อรุ่นมาเห็นยัง ย่างก็มองว่า เอ้า
เอาลูกสาวเพิ่นโทรมาแต่เมียงนอก เป็นจังได๋ล่ะแม่
คือว่า
สิแค้น
เพิ่นว่าเพิ่นไข้แล้ว
เพิ่นจุก เพิ่นจุก
เออ
ผู้เฒ่าเนาะ แรงกระแทก
ผู้เฒ่าอาจสิแค้นเขา
แม่
เราสิหาน้ำกิน แต่เราก็สิตอนบ่ล่ะ
นี่ซื้อว่าหัวไข่ซ้ำกำปั้นนี่แล้ว
หัวเฒ่าไข่ มาแล้ว ยังสิมานั่งโก้ยอีก กูด่าได้นั่น สิมานั่งเฮ็ดหยังอยู่เทิงนี่อีก พุ้นหม่องเขาปูให้อยู่ว่าซั่น
ผู้เฒ่า
ไปนั่งอยู่พุ้น
ตาย
อีแม่คือกันเนี่ย เรานั่งสูงหลาย แต่มันหน้ามืดมาหงายไปเลย
อันเจ้าก็แม่ยายเพ่ง เพ่งก็เพ่งนี่คือกันเนาะ ว่าซั่น ว่าให้มื้อน่ะ มื้อวานนี่ นั่นก็มางมางมางอูว่าซั่น
แม่น
ขนาดอูผ้าขาดอะได้อีแม่นั่น แล้วก็บ่ไหวว่าซั่นเนาะ
อีแม่น่ะแล้วมาอู
อันนี้ก็มากเตียงว่าซั่น ข่อยเป็นหยังว่าซั่น
หาข้าวแลงพอดี
เออ ข่อยเป็นอีหยัง
ข่อยนึกว่า ข่อยถาม นึกว่าเราตกที่นอนเราว่าซั่น เอ้า
ข่อยก็ว่า
เตียงในบ้าน
หาข้าว
เตียงหน่วยนั่นเพิ่นสิมักลุกนั่งกินข้าว
เบิดแล้ว ข่อยกินเบิดแล้ว
<laughs> ไปซ่าวหา
อีหยัง ผักกระถิน
บ่ว่ามันนั่นสิได้ ว่ามันเหลือ
ผู้เฒ่าเขาบ่ค่อยเอาไว้ดอก เขาย้านนั่น มันอันนี้เกี่ยวแก่กับสมอง ย้านโรค ย้านเลือด
โอ้ย ลมเนาะ
เราหงาย เพราะว่าหัวเราไข่เลย
เขาก็ไปพุ่นแล้ว
เขาก็ส่งร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเลย
เดี๋ยวเราฟื้นขึ้นมา
แล้วบ่เป็นหยังนี่ล่ะ นั่นข่อยก็เห็นเราอยู่
บ่เป็นหยัง เราก็ว่าเราแข็งแรงแล้ว บ่เป็นหยัง
มันแข็งนะ มันเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
แม่น
จำเป็นว่าต้องบุก
ถ้าเขา
มันหายใจบ่ได้
แขนเขาสมัครเขายัง
แขนเขาเป็นจะตายแท้ๆเด้ ได้จกคอออกก็ยังบ่ไหวอยู่ ถ้ามันบ่ลง
เขาถึงได้บอกว่าให้กินซ่าๆ
พิมพ์ยังตาเหลือกนะ อุ้มแล่นไปเลยมันต้องมาโดน
นี่อันนี้อีก
มันสั่นเนาะ นี่ก็ยืนจนสิล้มเลย
นี่จนสิล้มเนาะ
พ่อกับแม่ยังคอยยืนอยู่นี่ ยังบ่ฮู้ว่าลูกสิล้มอยู่ ไปทางนั้น
จ๋า
เดี๋ยวเบิ่งเอามันสิล้มนี่น่ะมัน
พ่อใหญ่อันสิออกก่อนข่อยก็บ่ออก อยากข่อยออกพร้อมกัน พ่อจ๋า
พร้อมกัน
ก่อน
หอมแก้ม ตายพร้อม
หอมแก้มป๊าป๊าก่อน
เว้าคือต้องอีกอ่ะ
ฮะ
ตายพร้อมกัน
มันตายพร้อมกันเลย เป็นหยังผัวกับเมีย
บ่ได้ตายพร้อมแล้ว
ไปตายก่อน เจ้าเดี๋ยวผัวใหม่
ไปไล่ ไปไล่ ไปไล่ขาวลง
เชื่อข่อยสิ
เจ้าตายก่อน
ข่อยก็เมียใหม่
เออ
ลงไป
ตายพร้อมกัน
ตายพร้อมกันมันดีแล้ว
ลงไปอาขาวเร็ว
จังบ่เสียเปรียบ
ลงไป มันจังบ่เสียเปรียบ
เจ้าจะไปเอากับไผไหลกินดีกว่า
ไล่มัน ไล่ เอ้ย ไล่มันลูก
ลงไป น้องเว้าแล้วบ่ฟัง เอื้อยเว้าบ่ฟัง ไปเดี๋ยวนี้ นั่ง เดี๋ยวพี่เน่จัดการนะ
เออ มีอะไรบ่ให้ฟัง
แต่เดี๋ยวก็นี่เขาก็เมียอยู่เนาะ
ย่าน
ย่านอีหยังดอก
โน่ โน่ โน่
มันเล่นน้ำลาย เล่นแล้วมันนั่นน้ำลายหยดปาก
พี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
มันหูเป็น